เล่น Rise of Kingdoms เราทุกคนก็งงใช่ไหมฮะเล่นใหม่ว่าเราจะเลือกอารยธรรมไหนดีโดยเฉพาะสาย Free to Play ของเราเพราะว่ามันมีผลกับเกมในระยะยาวเลยนะใน Rise of Kingdoms เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการเลือกอารยธรรมเนาะกับ buff แล้วก็ผู้บัญชาการเท่ๆของเรานั่นเอง ก็ถ้าเล่นแบบไม่เติมหรือเติมน้อยๆเนี่ยผมจะแนะนำเป็นจีนเลยนะ เพราะจีนจะให้ buff ความเร็วก่อสร้างที่จะช่วยให้เมืองเราโตได้ง่ายขึ้นเนาะในการอัปเกรดเป็นบ้านเลเวลยี่สิบสองนะครับเพราะว่าเราจะได้มีส่งฟาร์มห้าทับแล้วก็มี ที สี่ ไวๆกันด้วยเพราะว่ามันจะสามารถมี ที สี่ ได้ก่อนที่จะเข้า เค วี เค หนึ่งแล้วเราจะได้เป็นลบมันๆผู้บัญชาการหรือแม่ทัพของเราที่แจกมาก็เป็นซุนจือนะเป็น meta ตัวม่วงของเรายาวๆที่ พี โอ อี ห้าเป้าหมายนะฮะสามารถ พี วี พี และ พี วี อี ได้อย่างเมามันเลยสรุปง่ายๆคือถ้าเราเพิ่งเล่นใหม่หรือเป็นสายฟรีก็เลือกจีนไปเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำว่าเราจะเปลี่ยนอารยธรรมตอนไหนกันดีนะครับผมจากใบเปลี่ยนอารยธรรมฟรีของเรานั่นเอง